Claim the Capture Point on floating Loot Island เพื่อนๆจะต้องไปยึดธงที่เกาะลอยฟ้านะคะ เกาะลอยฟ้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดทันที ดังนั้นเราจะต้องรอมันเกิด พอเวลามันเกิดแล้วนะคะ มันจะมีสัญลักษณ์บอกใน map ด้วย ใน minimap ก็มีบอกจะเป็นวงๆฟ้าๆนิดนึง แล้วก็มีรูปธง ถ้าเกิดว่าธงยังไม่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปยึดได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะต้องรอตาต่อไปเลยค่ะ คือตานี้มันจะไม่มีเกาะลอยฟ้าเกิดขึ้นอีกแล้ว พอขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าใครกังวลว่าจะมีคนบินตามมาให้ปาป้อมปืนก็ได้ ถ้าเกิดว่ามีนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ลงมายึดธงได้เลย จากนั้นก็ใช้อีโมดอะไรก็ได้นะคะ หรือไม่ต้องใช้ก็ได้นะ แล้วก็ยืนรอแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ระหว่างที่ยึดธงนี้ก็ขอขายของนะคะ ถ้าเกิดว่าคอนเทนต์ที่ทรายทำเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วย โดเนท เป็นกำลังใจให้กันผ่าน True Money Wallet หรือว่าจะเป็นการสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้ค่ะ การยึดธงถ้ามีคนอยู่ด้วยในทีมเนี่ยก็จะยึดได้เร็วขึ้น แต่ถ้ามาคนเดียวก็เต็มๆหนึ่งนาทีนะคะ มันจะอืดๆนิดนึง ถ้าเกิดมีเพื่อนมาด้วยกันก็จะไวกว่า สี่คนนี่คือยึดแป๊บเดียวเสร็จค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่ายึดธงขึ้นเสร็จแบบนี้ก็ผ่าน quest เลย